ขอให้ฝนหยุดนะครับ งานเข้าทันทีนะครับ วันนี้นะครับ บินข้าวโพดหมากสาลีหวานนะครับ อยู่ที่ริมโขงนะครับ นี่ครับนนก็ริมโขงนะครับ บรรยากาศก็นี่ครับ เบิ่งเอานะครับ ท้องฟ้ามีลมเล็กน้อยถึงปานกลาง ฟ้าก็มืดครึ้มนะครับ แต่ว่าก็ไม่น่าจะตกนะครับฝนนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มาบินหมากสาลีหวานนะครับ นี่นะครับโน่นนะครับ วันนี้นะครับ ตรงโน้นก็คือสปป.ลาวนะครับ นี่น่าจะบ้านวังโพนะครับ ตรงข้ามกับบ้านพวกนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศ นี่นะครับ ฉีดพ่นกันเลยนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เกษตรกรส่วนใหญ่นะครับ จะใช้สารอิมาเมกตินเบนโซเอตนะครับ ท่านผู้ชม เราก็จัดให้นะครับ สารกำจัดแมลงกำจัดหนอนนะครับ มีทั้งหมด10 กว่ากลุ่มนะครับ ก็เลือกใช้กันนะครับ สลับกันก็ดีนะครับ เพื่อจะให้หนอนมันไม่ดื้อยานะครับ ท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เซฟนกแก้วสายฟู้ดการกินไม่ทำให้ใจ มาในช่องแรปเปอร์การเกษตรนะครับ ถ้ามักก็กดไลค์ถ้าไส้ก็กดแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ
เพื่อน้ำของนะสวดโจโก้อยู่ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ริมโขงบ้านพวกนะคะ รับหน้าที่ปราบหนอนกระทู้นะคะ วันนี้นกแดงทำงานนะคะ เป็นกำลังใจให้นกแดงด้วยนะคะ บรรยากาศมืดครึ้มนะคะ เหมือนฝนจะมาอีกนะคะ ฝนตกยาวมากเลยนะคะ ดูน้ำโขงนะคะ ฝั่งนั้นก็เป็นสปป.ลาวนะคะ นกแดงบินลงไปข้างล่างสุดนะคะ แล้วก็บินกลับมานะคะ ชมละอองฟุ้งๆของนกแดงนะคะ แปลงนี้ใช้ สารอิมาเมกตินนะคะ เบนโซเอตนะคะ ในการ ฆ่าแมลงและหนอนกระทู้นะคะ